คลิปนี้แนะนำให้รู้จักกับครีมบำรุงผิวหน้าสูตรเกลือหิมาลายัน ส่วนผสมจากงานวิจัยชื่อดังที่เก็บผลการทดลองจากคนไทยทั่วประเทศ ช่วยฟื้นฟูผิวสว่างกระจ่างใสใน สิบสี่ วัน ช่วยได้จริงไหม ช่วยได้แค่ไหนไปดูในคลิปนี้กันครับ พี่หมีขอ spoil ก่อนเลยว่านิสิตครีมสูตรเกลือชมพูตัวนี้น่าสนใจมากๆ ส่วนผสมแต่ละตัวนะครับผ่านการศึกษาผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดีเลยนะครับได้รับการวิจัยและพัฒนาสูตรร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเขาได้รับรางวัลการันตีธุรกิจและผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เป็นรางวัลสุดยอดขายดีของวัตสันปี สองพันยี่สิบสอง งานวิจัยของเขาให้อาสาสมัครประมาณ สามพันหกร้อย คนจากทั่วประเทศไทยนะครับทดลองใช้ NISITSERUM นะครับซึ่งมีส่วนผสมเหมือนกับนิสิตครีมตัวนี้นะครับเป็นเวลา แปด สัปดาห์แล้วนำมาวัดผลด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับพบว่าผิวสว่างขึ้นความกระจ่างใสเพิ่มขึ้นผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้นมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นนะครับความหยาบและความเป็นขุยของผิวเนี่ยลดลงค่าเฉลี่ยริ้วรอยของผิวนะครับลดลงอย่างมีนัยสำคัญโดยพวกนี้นะครับเป็นค่าทางงานวิจัยทั้งหมดเลยนะครับนอกจากเกลือชมพูที่อยู่ในตัวนี้แล้วนะครับที่มีประโยชน์เยอะมากๆแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆที่คัดมาอย่างดีมากๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแพลงโตไมโครฟิลนะครับที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนไฮยาลูรอนและอีลาสตินในผิวหนัง ซี โอ แอล เอช วัน และไนอาซินามายนะครับที่ช่วยเสริมโครงสร้างให้กับผิวของเราให้มีความแข็งแรงกระชับกระตุ้นการสร้างและการจัดเรียงตัวของคอลลาเจนในชั้นผิวหนังในสูตรยังมี hyaluronic acid ถึง สี่ ชนิดที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นและกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอาจจะใส่ไฮยามาแค่ชนิดเดียวแต่อันนี้ใส่มาถึง สี่ ชนิดเลยนะยังมี tranexamic acid และโพแทสเซียมเมทอกซีซาลิไซเลตนะครับที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเนื้อครีมบางเบาซึมง่ายทาแป๊บเดียวก็ซึมหมดแล้วนะครับไม่มีส่วนผสมที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองอย่างเช่นสีแอลกอฮอล์สารกันเสียอย่างพวกพาราเบนหรือสเตียรอยด์ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากแพทย์ผิวหนังผิวบอบบางแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะครับและไม่ทำให้เกิดการอุดตันของผิวหนังด้วยนะโอเคคลิปนี้ข้อมูลส่วนผสมก็อัดแน่นมากๆเลยนะครับใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะครับมีขายที่ ซี เจ วัตสันและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับหรือถ้าใครจะซื้อออนไลน์ก็สะดวกกว่าและถูกกว่าด้วยครับ